สวัสดีคนนะผมอยู่ผมเชียร์คุณจะมาเล่น Minecraft Map
Map The Drop ยังไงล่ะ
เย
ก็พัก Lucky Block บ้างนะครับ
้
เพราะว่าเราเล่น Lucky กันบ่อยไปแล้ว แล้วก็มาพักใน map parkour มานะซึ่ง map parkour นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่น่าจะชิวๆนะครับ คิดว่า
parkour ไม่ใช่ dropper เหรอ
Dropper พูดผิด <laughs> คือตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ก็แค่บ่าย 2เนาะบอยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บ่าย 2แต่มืดมากนะครับ <laughs> มาก็วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Drop กันนั่นเองนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วก็กดปุ่มนี้เพื่อเริ่มเลยนะอ่ะกดเลยอ่ะ
เออ
ทำไมตายเลยเนี่ยอ๋อ
เนี่ย ตายคนละหนึ่งเลย
นี่ไง The Drop นะครับนี่ก็อะไรอ่ะอันนี้จะเป็นเขาบอกว่าสกอร์ที่เขาเล่นอ่ะบอยเขาตายไปแค่12 ครั้ง เฮ้ย
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอมาแล้วตรงนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเริ่มเกมนะเขาบอกว่าแนะนำนะถ้าเราเล่น dropper เนี่ยให้เรากด F1 ไปด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเก่งผมไม่กด F1 อยู่แล้วนะครับอันนี้กดเพื่อเริ่มเกมมาอ้าว10 9 8 7อะไรวะเนี่ย
9 8 6 ไปครับทุกคนปรา
อ้าว The Drop good luck โชคดีก็คือแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด10ด่านนะครับไปเข้าไปเลยเลเวลที่ 1 very easy ไหน
ไปดิ
easy จริงไหมไม่ตีนะไม่ตีเอ้ยโอ้ยลืมปรับมองไกลโอ้ย
เจ็บผ่านแล้ว
เอ้ยง่ายจริงว่ะแป๊บนึงบอยขอปรับมองไกลก่อน ปรับมองสัก16แล้วกันนะครับ
เฮ้ยกูมาอาจจะมี Easter egg ก็ได้
ไม่แน่ว่ะน่าจะไม่มีหรอกมั้งไปเถอะ
ปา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 
มา โอเค level complete level ที่2 unlock แล้วแป๊บนึงปรับมองไกลแล้วก็ lag โอ้ยคอมก็แรง lag ได้ไงเนี่ยไปครับเลเวลที่2อันนี้ก็ very easy เหมือนกันเอ้ย very easy เหมือนกัน
เฮ้ยรอด
โอ้โหอุ้ย
เอา
ฮะ ง่ายเกินมันจะจบเร็วเนี่ย
ไป
dropper อะไรเนี่ย
ไปขึ้นกลับขึ้นไป
เอ้า มีบันไดกลับขึ้นไปทำไมอ่ะ
อาจจะมีของอยู่
<laughs> อย่า
เอ้ยเอา
เฮ้ยมีกล่อง
ของอะไรวะ
ไม่รู้ว่า มันนี่ ฮะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อมีกูเอาไปซื้อของแน่นอน
เออว่ะแล้วด่านแรกที่บอยบอกมี Easter egg บอยรู้ได้ไงว่าด่าน2มี Easter egg แล้วเนี่ย บอยเคยเล่นมาก่อนแน่ๆเลย
ใช่ผมเคยเล่นมาแล้ว
แย่ว่ะ
ผมพูดเล่นนะผมไม่เคยเล่นนะผมมัว
<laughs> เลเวลที่3มาล็อกแล้วนะครับไป easy
easy
เฮ้ย มันอาจจะไม่ง่ายแล้วเมื่อกี้มัน very ไปตีมาดิไม่กลัวหรอกโอ้โห นี่นะ easy โอ้ง่ายเกิน
ง่ายจริงว่ะมันง่ายจังวะ
<laughs> มันจะมี Easter egg เปล่าวะ
มันง่ายมาก
ลองดู Easter egg ก่อน
ว่ามี มันนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วว้าวเบลลี่สองอัน
มันนี่เหรอ แล้ว
เนี่ยมึงไม่ได้เก็บ อันแรกมา
ด่านแรกใครมันจะไปรู้ล่ะแหมโอ้
โอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลิกคุยเถอะครับ
ไปครับเลเวลที่เสียล็อกแล้ว
ฮึบ
โอ้โหเขาทำด่านมาดีมากเลยนะผมชอบมากเลยคือด่านเขาสวยมากเลยอันนี้เป็น normal
โน แมนว่ะ
เดี๋ยว normal โอ้โหโคตรยาก
นี่ normal นะวะเนี่ย หรู
เฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้โห อ้ายโอ้ยไม่ยากไม่ยากได้อยู่ได้อยู่
เป๊ะบัง
ผ่านไหมบอย
เมฆบังกู
อะไรบางนะ
เมฆ
แล้วจะเปิดตำเพะโอ้ยเฮ้ย
บังกูอีกแล้ว
มันไม่ค่อยง่ายเอ้ยมันไม่ค่อยยากนะเอาจริงมันง่ายมากเลย
เป็นเมฆอะไร
เดี๋ยวเอาใหม่ ฮะ
เป็นเมฆอะไร
ไม่ใช่ dropper แหละเอ้ย ทำไมตอนแรกยังผ่านเดี๋ยวเร็ววะเนี่ย
เป็นเมฆอะไรวะ
ใครเข้าทางนั้นล่ะใครเข้าทางนี้โอ้บอยไม่ฉลาดเลยบอยผิดหวังในตัวบอยมาก
ตีกู
เอ้ยเย่ผ่านแล้วเราหาเอเอกรอบอยดีกว่า กล่องอยู่ไหน
ผมว่าชอบอาจารย์นะผมไม่เหมาะกับ ผมแม่ง dropper โคตรเก่งเลยว่ะ
บอยอ้างวะ
เอ้า
เอาผ่านเฉยบอยช่วยหากล่องหน่อย
เนี่ย
ไหน โอ้เจอได้ไงมันเดินตั้งนานเพิ่งเจอโอเค
เอ้ยเดี๋ยวแล้วไปต่อ
ไปมันต้องด่าน5มันต้องยากมากแน่เลยขนาดด่าน4มันยังยากขนาดเนี้ยชัวร์ว่า นี่ไง normal เป็นด่านต้นไม้นะครับโอ้โหผมต้องเปิดมองไกลไว้ก่อน นี่ก็จะตีอย่างเดียวเลยนะ <laughs> โอ้ย
ไป
โอ้ยโอ้โห ไอ้บ้าโคตรยากเลย
อะไรวะ
บอยคือตอนบอยโดดลงไปใช่ไหมมันจะเป็นไม้แบบตาลายมากเว้ยเอาจริงอย่างนี้ไง
ว้าวสุดยอดไปเลย
แกล้งคนสนุกเว้ย อุ้ยยากบอยคือมันเป็นไม้ดำหมดแล้ว
โอ้โห
<laughs> มันดูยากเนี่ยแล้วมันต้องผ่านหนึ่งช่องเนี่ย จะผ่านไหมเนี่ยอ้าย
กูจะผ่านแล้ว
อ้ายจะผ่านอยู่แล้ว
ฮะ
จะผ่านอยู่แล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
โคตรเก่งเลยอุ้ยพี่บอยทำได้ไงครับเนี่ยโหดจังเลยครับโอ้โหผม FC พี่นะครับเนี่ย
แน่นอน ก็พอตัวครับ ก็พอตัวขอบคุณครับ TFC นะครับ
ผ่าน จะผ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมนอนรอนะโอเค
โอเค
โอเค
โอเคบอยก็นอนรอไปเลยนะเดี๋ยวโดดผ่านแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ
โอเคไปครับเดี๋ยวนะบ๊ายบาย
ไอ้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วฮัลโหลผ่านแล้ว นอนตื่นก่อนตื่นก่อน
<laughs> โอเคโอเค
โอเคมาหาเสเอกมาหากล่อง มันนี่มันนี่มันนี่
มันนี่มันนี่มันนี่เนี่ย
ไหนอ๋อโอเคขอนะ <laughs> ขอเงินนะไม่มีตังค์ช่วงนี้ <laughs> โบยด่าน5ยังยากขนาดนี้ด่าน6มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
มันเท่าไหร่แล้ววะ
hard โอ้โห ชิบหายละ มันสุ่มใช่ไหมวะ
วันนี้
อ้าย <laughs> ผมว่าอันขวาว่ะอันขวาจริงด้วยโอ้โห บอย มันต้องจำว่ะบอย ขวาบนแล้วก็
ขวาบน
ขวาบนไม่ใช่ขวาบนขวาบนอันแรกขวาบนแล้วก็ ซ้าย โอ้ซ้ายไม่ใช่ขวาบนแล้วก็ซ้ายล่างโอเค
ไม่ใช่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 
ขวาบนซ้ายล่าง โอเคขวาบนซ้ายล่างแล้วก็ไม่ผ่าน <laughs> ผมว่าไม่น่ายากนะถ้าเราแบบตั้งใจเล่นนะครับคือถ้าเราพยายามทำอะไรอ่ะมันผ่านเสมอแหละ นี่ไงผ่านแล้วโอเคบอยกูรู้แล้ว
ฮะ
ขวาบนซ้ายล่างสองแล้วก็ขวาล่างขวาบนแล้วก็ซ้ายล่างสองแล้วก็ขวาล่างหนึ่งแค่นั้นแล้วก็ผ่านแล้วก็จะเป็นน้ำหนึ่งช่องข้างล่างสุด
เนี่ย
โอเค
โอ้แม่งยากว่ะไม่ได้ยากตรงที่ลงลาวานะยากตรง obsidian นี่แหละ
เย้ผ่านแล้ว <laughs> ได้มันนี่อะ มันนี่แหละครับโอเคครับเราก็มารอพี่บอยโดดเสร็จกันนะผมเชื่อว่า
อะไรนะมีอะไรบ้าง
บอยน่าจะทำไม่ได้นะครับถ้าบอยหมดความอดทนเมื่อไหร่ก็บอกนะ เฮ้ยมันมาแล้ว
ผ่านแล้วเชียว
ก็เรามานั่งคุยสักแป๊บนึงเนาะตอนนี้ผมจะหลับแล้วมันมาแล้วไม่ต้องเล่าแล้วไปต่อไป
อะไรนะ อย่าให้กูนอนเล่นนะ
บอย ไม่สงสัยอย่างหนึ่งเหรอบอย
ฮะ
ไอคนที่มันสร้างแบบมาเล่นไปได้ไง12
ว่า
ครั้งเนี่ยมันตายไป12 ครั้งเองเนี่ย โอเค
ไม่มัน game mode หรือเปล่ามัน game mode เล่นเหรอ
จะบ้าเหรอโอเคครับอันนี้เป็นเลเวล7อ้าย อันนี้เป็น hard อ๋อ โอ้ปลาหมึกปลาหมึกโอ้โอ้อันนี้ง่ายนี่ง่ายนี่มีปลาหมึกมีปลาหมึกมีปลาหมึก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 
อ๋อตรงนี้ ปลาหมึกปลา หมึก
โอเคโอเค ผ่านแล้วโอ้โหนี่เหรอ hard โอเคเราหากล่องรอบอยดีกว่า <laughs> บอยกากมากเลยโอ้ยเจอกล่องแล้วนี่ไง กล่องโอเคตอนนี้มีตังค์13
โอ้
บาทแล้วทุกคนครับ ระหว่างรอบอยนะครับทุกคนดูนี่ดูในมือผมนะ นี่นี่นี่ นี่นะนี่นะ โอเคขุดออกแล้วขุดออก เรียบร้อย
โอเคผมผ่านแล้วนะครับ
โอเคโอเคเมื่อกี้ก็บอยโดดผ่านเนาะโอเคไปไป
ใช่ใช่เมื่อกี้ผ่านแล้วโอ้
เมื่อกี้มันลงไปโดนหนาแล้วกูเห็นนะ
ลงโดนด้วยเมื่อกี้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วไง
มัว อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้ very hard ชิบหายแล้วบ่นกับมันไปเยอะเราจะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโคตรยากเลยแย่แล้ว บอยขอร้องนะบอยบอยช่วยเราเล่นหน่อยเถอะนะบอย <laughs> บอยไม่ทำอะไรเลยบอย
แกไม่มีโอ้ง่ายด่านนี้ง่ายง่ายง่ายไม่ยากมาก
ใช่ใช่ ง่าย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 อยู่นะครับไม่ยากมากถ้าเราแบบ ไปถึงเอ้ยมันไม่ถึงเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามไปข้างหน้า
โอ้ยากมากโทษโทษโทษ
โอเค โอ้โหมันมีรูลงไปอีกเว้ยมันไม่ได้จบแค่นั้น
ใช่เห็นแล้ว
โอเคอันนี้เราลงมาได้อะ ไปครับ แล้วก็รูตรงนี้โอ้โหยากยากจริง
เอาผ่านเลย
เอาผ่านเหรอ
ขอบคุณ เอาผ่านเลย
เอาผ่านเหมือนกันวะ <laughs> ผ่านแล้ว โอเคหากล่อง
หามานี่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 
อ๋อบอย รู้แล้วทำไม
มานี่ฮะ
รู้แล้วทำไมถึงเราผ่านสองคน
ทำไมวะ
เพราะว่าเราใจตรงกันยังไงล่ะ
ว้าวมุกเกอีกแล
ไม่ไอแล้วเหรอ้ไม่ไอแล้วเหรอ
ว ทำไมทำไมไอ้
<laughs> โอเค
เนี่ยมาเนี่ย
มันนี่อยู่ไหนจ๊ะ โอเคเอามันนี่ไปทำอะไรวะมาครับใกล้จบแล้วต่อไปด่านที่8บอยตายไป70
โอ้ตาย
ครั้งโอ้ผมโหดกับบอยว่ะ <laughs> แต่ในลักกี้บอยที่แพ้รัวๆเลยจะร้องไห้ มา
อินเซนต์ว่ะ
อินเซนใช่เหรอผมว่าไม่ใช่แล้วนะโอ้ย my god
รู้มา
น้ำอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นน้ำแล้ว เอ้ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก เมื่อกี้มันขึ้นว่า very hard ใช่ไหมบอยไม่ได้ดู
Insane
คืออะไรวะเป็นไปไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ impossible เป็นไปไม่ได้ใช่ใช่ใช่
Possible
เราต้องกะจังหวะดีๆนะให้แบบลงบล็อกทอง <laughs> ถ้าบอยตีแล้วเราผ่านอ่ะโอ้ไม่ผ่านเกือบผ่านเกือบผ่าน
บอกเลย
<laughs> ไอ้
<laughs>
ไม่นะ มันจะมีบางจุดที่มันลงง่ายเว้ยผ่านแล้วโอเค แล้วเปิดกล่องยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เราต้องโดดตรงนี้
ถามจริง ผ่านได้วะ
เก่งไงมันก็ไม่ได้ยากนะด่านเนี่ย
น้ำอยู่ไหนกูไม่เห็นเลย
โอเค ปึ๊บ
มึงเห็นเพราะมึงเห็นน้ำมันง่ายไงแต่กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะกูแหลกมากเลยขนาดกูปรับ
ได้แล้ว บงบานเขาจังเลยอ๋อที่บอยเล่นไม่ได้คือเพราะบอยแหลกใช่ไหม บอยเล่นไม่ไหวบอยก็เล่นไปพอมันก็ได้นะ <laughs> สงสารจังเลย <laughs> โอเคเอาเผลอเข้าผ่านโทษทีลืม
ดี เดี๋ยวผ่านแล้วนะคนเย
โอ้เค สู้ๆเลยสุดท้ายมา
ยู เดี๋ยวนี้
มันแปลว่าอะไรว่าคำนี้ผมต้องไปลองแปลดูก่อนระหว่างรอบอยโดดบอยโดดไปเลยเดี๋ยวไปแปลก่อนอ๋อบอยรู้แล้วมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าบ้ากูว่าไม่น่าใช่และบ้าบ้ามันต้องเกซี่ไม่ใช่เหรอวะหรือมันได้เหมือนกันนี่ไม่แน่ใจนะครับ Google ก็จะมีมั่วบ้าง อะไรวะเนี่ย โอ้โห ด่านนี้ก็ถามว่า
ง่ายง่ายง่ายนะ
ง่ายไหมก็ไม่นะ
ก็ง่ายอยู่นะ
อย่างเราคือเราต้องลงไปดูน้ำให้ได้ก่อนอะถึงเราจะรู้ว่าเราต้องโดดทางไหน ผมว่า12 ครั้งนี่เขาเล่นจริงปะเนี่ย
กูว่าไม่จริง
เฮ้ยยากมากเลยอะเอาไงดีเนี่ย
กูก็ทำได้นะ game mode 1แล้วก็นั่งโดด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 
โอเค
แล้วก็พอไม่อยากให้มันสงสัยเกินไปโดยการ game mode 0แล้วก็ฆ่าตัวตายเดี๋ยว
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้วเย้โอ้ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้วแล้วว้าว
<laughs> มันเกมหมดลงมาบอย หัวดูหัวดิ หัวขยับได้
ว้าว
เดี๋ยวเอากล่องก่อน
ว้าว ว้าวว้าวชนะ
ตอนแรกผมว่าผมจะโกงซะแล้ว โอเค กล่องอยู่ไหนเนี่ย
ว้าวว้าวผ่านแล้วไม่มีเปล่า
ไม่น่ามีนะโอเคงั้นเราไปแล้วกัน Level complete เราไงอะเราอยู่ที่ไหน
พูดอะไรวะเนี่ย
อะไรอะอ๋อเป็นจบแมปเขาไงอันนี้อะไรอะคลิก
อุ้ย
ฮะ
โคตรระเบิด
ฉลองจบฉลองจบ อุ้ยแค่นี้เหรอ
ใช่
ผมว่าต้องมีอีกว่ะ นี่ไง อ้าว
เฮ้ย arena
คลิกที่นี่เพื่อไปที่คลิกที่นี่เพื่อ ABC ฮะมีของให้ซื้อ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งบอยเดี๋ยวซื้อให้เอาไป เดี๋ยวผมแลกดาบโหดสุดดีกว่า มีขวานด้วยเอาขวานแล้วกันคืออะไรอ่ะ
เอาล่ะ
คลิกเพื่อเสกบอสคลิกดิคลิกเพื่อสู้บอสโอเค ฮะ
เอ้ามีอย่างนี้ด้วยนะ
ตาบอดตั้งนานเนี่ย สู้
โอ้ โห
โอ้ยไอ้ กูคิดถูกว่าเนี่ยกูแลกไอ้นี่มาเนี่ยฆ่าบอสแล้วได้อะไรอ่ะ โอ้ยบอสบางทีบอสมันก็เหินกันไปเนี่ยโอ้ เดี๋ยวดูข้างบนก่อนโอเค ลองฆ่าดูลองฆ่าดู มันต้องมีอะไรแน่ๆตีไปตีไป ตายแล้ว แล้วไงต่อแค่นี้เหรอ <laughs> นี่เราเก็บกันเพื่อแค่นี้เหรอคลิกเพื่อกลับไป ไหน อะไรกันเนี่ย อ๋ออันนี้เป็น reset โอเคก็ป้ายที่ผมกดเมื่อกี้คือ reset เล่นใหม่นะครับโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป map Dropper วันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองคนด้วยนะครับผมส่วนช่องบอยก็ต้องที่แชทเหมือนเดิมเนาะโอเคครับบ๊ายบายหน่อย
บาย